ตบทีละหมื่น มันก็พอๆกับเงินเดือนของไอ้บินมอไซค์นี่ไม่ใช่เหรอวะ น้องมีปูยักษ์ไหม
อ๋อ ที่เป็นปูอลาสก้าหรือเปล่าคะ
เออเออเออนั่นแหละนั่นแหละเอาไหมพี่สิบตัวเลยนะ
ผมก็สิบตัวครับ
หกพันห้าค่ะ
เอา
เอาครับ
สองหมื่นห้าพันบาทค่ะ
เอา
เอาด้วยนะครับ
เจ็ดพันเก้าค่ะ
เอา
เอาครับ
เอา
เอาด้วยนะครับ
นี่พี่ต่อ
โอ๊ย ไอ้กระจอกเอ้ย รถกูจอดอยู่ดีๆมาชนได้ไงฮะ รู้ไหมรถกูอะ เอช อาร์ วี รุ่นใหม่ตัวท็อปเลยนะเว้ย ราคาเป็นล้าน มึงมีค่าชดใช้เหรอฮะมึงมีปัญญาเหรอ
พี่ต่อ นั่นมันไหนบอสไม่ใช่เหรอ
แล้วรถกูอะราคาเป็นล้านมีปัญญาชดใช้เหรอ ดูหน้ากูดิ นิสัยกูไม่ได้ดีเหมือนหน้าตานะเว้ย
มันเกิดอะไรขึ้นวะน่ะ ดูหน่อยไป พี่บอส มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
คือผมเอารถไปชนโดนพี่เขาพี่เขาเลยตบผมอะครับ
นี่มันไม่ใช่ที่จอดรถนี่ นี่มันที่มอไซค์จอด แล้วคุณเอารถคุณมาจอดขวางงี้ได้ไงอ่ะ
แล้วมันเกี่ยวอะไรด้วยฮะ กูสะดวกจอดแบบนี้ พ่อรูปหล่อมีปัญหาอะไรไม่ทราบฮะ
ปัญหามันมีอยู่แล้ว บ้านเมืองมีกฎหมาย อย่าคิดว่าคุณขับรถเก๋ง แล้วจะรังแกใครก็ได้นะ
ได้ มึงรอกูแป๊บ วันนี้ถือว่ากูซวย สงสัยก้าวเท้าออกจากบ้านผิดข้างว่ะ ถึงได้เจอตัวเงินตัวทอง
เฮ้ย
นี่เงินหนึ่งหมื่นบาท เก็บแล้วใส่หัวไปซะ ไอ้พวกแรงงานชั้นต่ำ
เฮ้ยนี่มึงคิดว่ามึงรวยมากเลยเหรอฮะ
แล้วคิดว่าไงอ่ะ ดูจากการแต่งตัว ดูจากรถที่กูขับ และที่สำคัญนะตบคนทีละหมื่น มึงคิดว่ารวยวะล่ะ
อ๋อ นี่ตบคนละเสียทีละหมื่นเนี่ย คิดว่าคุ้มใช่ไหม พ่อแม่เคยสั่งสอนบ้างเปล่าวะ
ก็คุ้มดีวะ ตบทีละหมื่น มันก็พอๆกับเงินเดือนของไอ้บินมอไซค์นี่ไม่ใช่เหรอวะ ฮะ เก็บตังค์แล้วใส่หัวไปดิยืนหาหอกอะไรล่ะ รอผ้ามาสวดอภิธรรมยังไงฮะ
มึงแน่ใจนะ
ก็แน่ดิวะ
นี่สองหมื่น ไอ้บอส เจมส์ไปกันเถอะ
เฮ้ย ระวังได้กินมาม่าทั้งเดือนนะเว้ย
พี่พิพัฒน์เราไม่ได้มาร้านนี้กันนานมากแล้วเนาะฉันคิดถึงซีฟู้ดที่นี่มากเลยอะ
ได้เลยจ้ะเดี๋ยวพี่จัดให้ น้อง มีอะไรกินบ้างเนี่ย เด็กเสิร์ฟหายไปไหนหมด
โอ้ เอ๊ะ นั่นมันพี่ต่อเนี่ย อ้าวพี่ต่อ ไม่เจอกันนานเลยนะ สบายดีเนาะ เอ้ย ไม่น่าถามเลยเราสภาพมันก็ฟ้องอยู่แล้วจนยังไงก็จนอย่างนั้น
เหมียว ไอ้หน้าคังคกในใครกันอ่ะ
แฟนเก่าฉันเองอะพี่
อืม ดูจากสภาพแล้วเนี่ย น่าสงสารเนาะ อืม มาที่นี่ มาซ่อมฝ้าหรือซ่อมกระเบื้องอ่ะ มาภัตตาคารหรูๆแบบเนี้ยอย่าบอกนะ มึงมากินข้าว มีปัญญาจ่ายเหรอฮะ ว่าแต่ถ้ามึงมากินข้าวจริงๆนะกูว่าหลังจากมื้อนี้ต้องซื้อมาม่าไว้เป็นลังเป็นลังเลยนะหรือไม่ก็พวกน้ำพริกตาแดงอ่ะพวกคนจนเขากินกันอ่ะ
พี่คะ อย่าไปว่าเขาสิคะ น่าสงสารออก
ใช่ครับ ผมไม่มีปัญญามากินร้านอาหารหรูๆแบบนี้หรอก แล้วทำไมล่ะครับ คุณจะเลี้ยงผมเหรอ
ไม่มีปัญญามากินข้าวแล้วเข้ามาร้านเขาทำไมเนี่ยเกะกะรู้ป่ะ ถ้าแฟนฉันเลี้ยงจริงๆอ่ะกล้านั่งกับแฟนฉันเหรอโอ้ยหน้าด้านไม่มียังอาย
มึงเกิดมาจน ต้องกินพวกผัดกะเพราข้างทาง น้ำพริกตาแดงแคบหมู อะไรเงี้ยพวกคนจนๆเขากินกันอ่ะ มาภัตตาคารหรูๆแบบนี้ ระวังเงินเดือนไม่พอใช้นะจ๊ะ เนาะ ไวน์ที่แพงที่สุดในร้านอะราคาเท่าไหร่
อ๋อ คุณนะคะ เอ่อเจ็ดหมื่นเก้าพันบาทค่ะ
เปิดให้พี่ขวดหนึ่ง
ได้ค่ะ
พี่อะดื่มพวกเหล้าขาวผสมเอ็มร้อยราคาถูกๆอะพี่ดื่มไม่เป็นว่ะ พี่ดื่มทีอะราคาเป็นหมื่นอัพ ไม่อย่างนั้นอะดื่มของถูกๆอะมันแสบคอ <coughs> เนี่ยแค่พูดก็แสบคอแล้วเนี่ย มีปัญหาปะ
น้องครับ ไวน์แบบนี้ยังมีอยู่ไหมครับ
มีค่ะ
งั้นผมก็เอาขวดหนึ่งครับ
ได้ค่ะ
เนาะ กุ้งมังกรที่แพงที่สุดในร้านอะ ราคาเท่าไหร่
เอ่อตอนนี้กุ้งมังกรที่แพงที่สุดนะคะอยู่ที่หนึ่งหมื่นสองพันบาทค่ะ
เอามาให้พี่สิบตัว
ได้ค่ะ
ไม่ได้สั่งมากินอย่างเดียวนะ สั่งมาดูเล่นๆอ่ะเพลินๆอ่ะเพลินๆอ่ะ คนอย่างกูนะกินอะไรต้องกินของแพงๆกินของถูกๆแล้ว ท้องไส้มันปั่นป่วนว่ะอยู่ไม่สนุกเลยว่ะ แล้วก็อย่างนะ เงินในกระเป๋าอะ วันไหนถ้าใช้ไม่หมดนะหงุดหงิดมากเลยมึง คนจนๆอย่างมึงอะ คงไม่เข้าใจฟิลนี้เลยเว้ยเกิดมาจนอะทำใจทำใจ
ผมก็เอาสิบตัวครับ
ได้ค่ะ
เนาะ มีมีก้างไหมเอามาตัวใหญ่ๆราคาแพงๆอ่ะโลเท่าไหร่
ตัวละสองพันแปดค่ะ
เอามาให้พี่สิบตัวนะจัดมาเลยเนาะเร็วๆ
ได้เลยค่ะ
งั้นผมก็เอาสิบตัวครับ
ได้เลยค่ะ
น้องมีปูยักษ์ไหม
อ๋อ ที่เป็นปูอลาสก้าหรือเปล่าคะ
เออเออเออนั่นแหละนั่นแหละ เอามาให้พี่สิบตัวเลยนะ
ได้เลยค่ะ
ผมก็เอาสิบตัวครับ
ได้เลยค่ะ
เท่าไหร่น้อง
ห้าพันหกค่ะ
จัดมาเลย
เอาครับ
เจ็ดพันเก้าค่ะ
จัดมา
เอาด้วยนะครับ
เก้าพันเก้าค่ะ
เอาสิบตัว
เอาด้วยนะครับ
หกพันห้าค่ะ
เอา
เอาครับ
สองหมื่นห้าพันบาทค่ะ
เอา
เอาด้วยนะครับ
เจ็ดพันเก้าค่ะ
เอา
เอาครับ
เอา
เอาด้วยนะครับ
นี่พี่ต่ออย่าไปสั่งตามพี่พัดเขาเลยฐานะจนๆอย่างพี่อ่ะไม่มีปัญญาจ่ายหรอกพี่จะเอาตังค์จากที่ไหนจ่ายฮะ โอ้ย
เรื่องนั้นอ่ะมันไม่ใช่เรื่องของคุณ คุณไม่ต้องเป็นห่วง
น้อง ในร้านอ่ะยังมีอาหารแพงๆพอจะให้พี่สั่งมากินเล่นๆบ้างวะ พอดีว่าเงินในกระเป๋ามันเหลือเยอะมันหงุดหงิด วันนี้พาแฟนมาผลาญเงินเล่นๆน่ะเดี๋ยวเงินมันไม่หมดแล้วมันจะหงุดหงิดอ่ะน้อง
อ๋อ ตอนนี้ยังมีไข่ปลาคาเวียร์นะคะรับไหมคะ
เอาสิ ถามทำไมอ่ะ
เอาด้วยนะครับ
ได้ค่ะ
โอเค เดี๋ยวก็รู้ว่าใครมีจ่ายไม่มีจ่าย ปกติ ผมติดนิสัยที่ว่าต้องจ่ายก่อนกินพอกินเสร็จแล้วจะให้ทิปเด็กเสิร์ฟหนักๆเพราะเงินมันเหลือเยอะ น้อง วันนี้บริการพี่ดีๆหน่อยนะเช็คบิลให้ด้วยราคาเท่าไหร่ วันนี้น้องจะเหมือนหนูที่มันตกถังข้าวสารนะที่หนักๆเป็นพันๆนะน้อง
เอ่อของลูกค้าทั้งหมดเป็นห้าแสนหกหมื่นหกพันเก้าร้อยบาทค่ะ ลูกค้ามี member ไหมคะ ลูกค้าสะดวกเอ่อรูดการ์ดหรือว่าจ่ายเงินสดดีคะ
เฮ้ยน้อง น้องจำไว้นะคนอย่างพี่อะ สะกดคำว่า member ไม่เป็นว่ะ คนรวยๆอย่างพี่อะ พกแต่เงินสด วันนี้ก็พกมาไม่เยอะแล้วนะหลักล้านอ่ะ อีกอย่างถ้าใช้การ์ดอ่ะ กลัวใช้ไม่หมดอ่ะเงินมันเยอะ อันเนี้ยเก็บเก็บไว้ใช้เลยนะไอ้ตกเนี่ยเสพเงิน อ่ะ หกแสน ไม่ต้องทอนนะพี่ให้ทิป
ขอบคุณนะคะลูกค้า
ไอ้หน้าหางคก รีบจ่ายดิ คงไม่มีเงินจ่ายเลยนะ รีบโทรหาเพื่อนก็ได้ เอ๊ะ แต่มึงอ่ะคงไม่มีเพื่อนรวยๆหรอกเนาะ กูแนะนำอย่างนี้นะนั่งวินมอเตอร์ไซค์ไปกู้ธนาคารเร็วๆเดี๋ยวหน้าแตกต่อหน้าแฟนเก่าอ่ะ หมอไม่รับเย็บนะจ๊ะ
ของผมเท่าไหร่ครับ
ของคุณก็ เหมือนกันค่ะห้าแสนหกหมื่นหกพันเก้าร้อยบาทค่ะ
อย่านิ่งดิเอ้า เหวอเหวอ ได้ยินราคาแล้วเหวอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่านิ่งดิเฮ้ยเฮ้ย
อย่าลืม เอาเงินสดไปเข้าธนาคารด้วยนะครับที่รัก
ได้ค่ะ
เงินสดมันเยอะ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะ แถมบัตร ทำเล็บฟรีให้คุณผู้หญิงคนนี้นะ สักสองสามใบอ่ะ
ได้เลยค่ะที่รัก
เฮ้ย มึงเจ้าของร้านเหรอวะทำไมไม่บอกกูแต่แรกวะ
ก็มึงไม่ถามนี่ เข้ามาก็เห็นมึงอวดรวยเลย
ไม่เป็นไร แค่เศษเงิน พ่อแม่ให้ใช้วันละล้าน อันนี้แค่ ครึ่งล้านเองชิวๆ
ขอบคุณเหมียวมากเลยนะ ที่วันนั้นไม่เลือกพี่ ชีวิตตอนนี้ โคตรดี โคตรลงตัว แล้วก็ ขอบคุณคุณลูกค้ามากเลยนะครับ ที่วันนี้มาอุดหนุน ทำให้ร้านผมเนี่ย ต้นทุนไม่เยอะเลยวันนี้ เพราะมีควาย ให้ทิปเยอะ เหมียวนี่หาแฟนเก่งเนาะ รวย แต่โง่